สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณทำยังไงให้ศัตรูลดกำลังลงไป ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร7ตัว ตัวอักษร7ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ มันจะหยิบได้ครบหรือเปล่า CV มีใครกำลังจะสมัครงานมองหางานใหม่ไหมคะ ตัว G ตัว C คิดงานใหม่ ตัว U ตัว Q ครบหรือยังขาดหนึ่งตัวเนาะ อีกตัวหนึ่งตัว R ค่ะ มาเช็คพลังงานกันนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะตามด้วย random ของคลิปนี้ไปเลยนะคะ The High Priestess นะ ใบแรกนะคะ Oh my god Six of Wands ค่ะ ลงมา3ใบแล้วให้เลย <laughs> อาการดีใจเวลาเห็น King of Pentacles ขึ้นมานะคะ ว้าว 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 บอกได้คำเดียวว่าปังนะคะ ปังปุริเย่มากๆ โอ้โห พลังงานสว่างมากมาก ขอบคุณนะคะ แค่มองนี่คือแบบ สะใจสากใจจริงๆ เราไม่รู้นะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แต่เรารู้สึกว่าคุณนะ เหมือนกำลังจะ มีการตกผลึกอะไรบางอย่าง มีการรับรู้อะไรบางอย่าง สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่อยู่ในใจคุณมานานละ บางคนอาจจะเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของงานอาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่อยากทำ มองหางานใหม่ มองหารายได้ช่องใหม่ มองหาวิธีการที่จะปรับปรุงพัฒนาตัวเอง สร้างความมั่งคั่ง สร้างความมั่นคงนะคะ มุ่งหวังในเรื่องของเงินทอง หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างนะคะ แต่ณตอนนี้คือ เหมือนจิตของคุณตั้งไว้แบบถูกที่ถูกเวลาถูกต้องและสมควรมากๆอะ เราสัมผัสได้เหมือนจิตมันใสอะ มันชัดเจนอะ สิ่งที่คุณต้องการอะ เหมือนคุณประกาศชัดกับตัวเองว่า ฉันอยากได้ชีวิตแบบนี้ ฉันต้องการบ้านแบบนี้ รถแบบนี้ อยู่ประเทศนี้ อยู่เมืองนี้ อยู่จังหวัดนี้ ทำงานแบบนี้ มีเงินเท่านี้ มันเป็น มันเป็นการเซตเป้าหมายที่เต็มไปด้วยความสุขและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นนะคะ คือแบบไม่ได้คิดไม่ได้เพ้อฝันอะไรลอยๆอ่ะ ไม่ได้แบบว่านั่งมโนเอา หรือว่าเห็นคนอื่นอยากมีความสุขแล้วก็มีความสุขบ้าง แต่เนี้ยมันมาแบบเป็นแบบเป็นแผนนะ แล้วก็มาจาก ส่วนใหญ่เลยอะมาจากการฟังเสียงของหัวใจของตัวเอง หรือว่ามาจาก การตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มาจากสัญชาตญาณลึกๆ วงเล็บในแง่ดีนะคะ มันไม่ได้มาจากตัณหาในความรู้สึกเรานะ หรือว่า ความ อยากได้แบบมัวเมาอะแต่นี้มันเป็นแบบ มันมีที่มาที่ไปในสิ่งที่คุณต้องการจะทำนะคะ เช่นบางคน มีความฝันใช่ไหม อยากทำให้สำเร็จก็คืออยากเลี้ยงดูครอบครัวให้ได้นะคะ อยาก เอาชนะตัวเอง อยากออกจาก comfort zone ให้ได้ อยากยกระดับชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น อยากพิสูจน์ตัวเอง อยาก ประสบความสำเร็จเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่น เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ เหมือนกับให้เขาเห็นนะคะว่า ถ้าคุณทำได้นะ คนอื่นก็จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะ มันมีความกระตือรือร้นอยู่ในหัวใจเยอะมากๆ แต่ที่เราชอบที่สุดคือเหมือนรอบเนี้ย คุณซื่อสัตย์สุดจิตสุดใจกับหัวใจของตัวเองมากๆเลยนะ แน่วแน่มั่นคงสุดๆเลยอะคือ ถ้ามี passion ก็คือแบบช่วงนี้แบบไฟลุก โชติช่วงเลย คือแบบพร้อมทำอะพร้อมทำพร้อมเดินพร้อมชน ไม่กลัวที่จะต้องเจอกับปัญหาด้วยนะ รู้ด้วยนะว่าเส้นทางมันอาจจะไม่ได้แบบเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ หรือว่างดงามโรยไปด้วยกลีบกุหลาบไม่เจ็บไม่ปวด คือ ลงลุยแล้วก็เตรียมตัวเองมาเป็นอย่างดีอะคือพร้อมสู้นะ พร้อมสู้แต่ไม่พร้อมถอย และก็ไม่คิดว่าจะถอยจนกว่ามันจะประสบความสำเร็จด้วย ตอนนี้สภาพจิตใจของคุณอะ ตั้งเป้าไว้ว่าจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จให้จงได้ แต่สิ่งนี้ค่ะ นอกจาก มันจะสร้างความพึงพอใจ สร้างความภูมิใจให้กับคุณ สร้างความรู้สึกดีให้กับคุณแล้วเนี่ย มันมีของขวัญตามมาด้วยนะ มันมีของขวัญตามมาด้วย บางคนจะได้เงินได้ทอง บางคนก็จะได้ชื่อเสียงกิตติยศอย่างที่ตัวเองต้องการนะคะ ได้ฐานแฟนคลับ ขายของได้ ทำยอดถึงนะคะ หรือว่ารายได้ เข้าอย่างที่คุณต้องการ มันเป็นสิ่งตอบแทนที่ได้มาจากความพยายามอย่างถึงที่สุด คือสิ่งนี้มันไม่ได้ได้มาง่าย ไม่ได้ทำง่ายนะ คือพูดง่ายแต่สิ่งที่คุณจะต้องไปลงทุนลงแรงกับมันนะ บางคนใช้ระยะเวลาประมาณนึงเลยนะ บางคนเนี่ย เราให้ระยะเวลาจากที่แบบนิ่งไปสำเร็จเนี่ย คือต้องแบบลุยกับมันเต็มที่อย่างน้อยประมาณ6เดือนนะคะ คือแบบฟัดกันเต็มที่เลยแบบต้องให้สำเร็จให้ได้อะจะทำอะไรไม่รู้แหละ คือถ้าไม่สำเร็จก็ต้อง ก็ต้องหาทางหา way ไปต่อ คือใน end game อะในเส้นทางเดินสุดท้าย คุณหวังที่ จะเห็นว่าตัวเองอะ จะไปอยู่ในที่ที่แบบเคยเฝ้ามองมานานอะมันต้องไปให้ได้ต้องไปให้ถึง ตรงนั้นนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรความยากเย็นจะเป็นอะไรไม่รู้ว่าจะใช้เวลายาวนานเท่าไหร่ก็ไม่สนนะคะ แต่รู้ว่า รอบนี้เหมือนเขาเรียกอะไรอะลงหมดแม็กอะเต็มหน้าตักเลยทุ่มเต็มที่นะคะ ทุ่มทั้งหัวใจ ลงแรงลงสติปัญญา คิดอย่างรอบคอบทำลองทำเราไม่ดีไม่ work ถอยกลับมาคิดใหม่อะลองเปลี่ยนสิอันนี้ดีไหมอันนี้ไม่ได้ไปอันนั้นดีไหมคือ ไม่ได้ทำแบบบ้าระห่ำแล้วก็ไม่รู้ทิศรู้ทางนะทำไปแล้วก็พิจารณาตัวเองไปว่า ถ้าทางนี้ไม่ได้ไปทางไหนดีถ้าไม่รู้ไปทำยังไงให้รู้ ถ้าไม่เห็นทำยังไงถึงจะได้เห็นนะคะ ใดๆก็ตามในท้ายที่สุดนะคะพี่ไพ่กระซิบว่าโดยระยะประมาณนะคะถ้าคุณใส่มันอย่างเต็มที่อ่ะอย่างน้อยประมาณ6เดือนนะคะอย่างน้อยประมาณ6เดือนคุณจะเห็นดอกผลแต่ดอกผลน่ะมันจะทำให้คุณตกใจ คือมันมาคือมันไม่ใช่แบบ มันก็คงไม่ได้แบบ มันยังไม่ใช่ฟีลลิ่งลักษณะที่แบบทำครั้งเดียวแล้วบึ้มเลยนะแบบดีแบบกระโดดนะแต่มันเป็นแบบ เหมือนต้องทำอะไรบางอย่างไประยะหนึ่งอะจนกว่าคุณจะพิสูจน์จากกับจักรวาลได้ว่าคุณตั้งใจจริงคุณเอาจริงคุณปรารถนาดีจริงคุณมีเจตจำนงที่ดีจริงอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาให้รางวัลนะก้อนใหญ่ก้อนโตแบบ คุณก็แบบเฮ้ยคือแบบอันเนี้ยเคยอยากได้แต่ไม่คิดว่าจะได้ขนาดเนี้ยมันจะเป็นฟีลลิ่งอารมณ์ประมาณนี้นะคะไพ่ทั้ง3ใบบ่งบอกชัยชนะอย่างงดงามสวยงามเป็นชัยชนะที่ สมเกียรติสมมงสมความตั้งใจสมความพยายามอย่างที่คุณ เพียรทำมาเนิ่นนานนะคะประมาณนี้นะมาเดี๋ยวเรามาให้พี่ไพ่ตอบต่อเนาะว่า ในส่วนของศัตรูล่ะคุณทำยังไงให้ศัตรูลดกำลังลงไปนะคะ อ่อนหวานมาเลย X of Cups นะคะ หัวใจมาเลย Oh my god The Sun ทุกคน พลังงานไพ่ดีมากเลยอะมีความสุขจังเลย Oh my god the strength Wow this is crazy Wow ไพ่ทั้งหมดนี่คือแบบตัวท็อปเลยนะตัวท็อปแทบทุกเรื่องเลยอะ แค่มองเห็นแล้วเรายังรู้สึกได้ถึงแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะคุณต้องเป็นคนแบบไหนเนาะคุณถูกเลี้ยงมาแบบไหนคุณเจออะไรแบบไหนทำไมคุณหัวใจของคุณถึงได้งดงามแล้วก็สวยงามขนาดนี้นะคะ เรื่องแรกเลยหัวใจคุณน่ะใหญ่มากใหญ่โคตรโคตรใหญ่ไม่บรรยะบรรยังใหญ่กว้างขวางใหญ่โต ใหญ่แบบ มันจะมีคนแบบนี้สักกี่คนบนโลกใบนี้เนาะอยากให้มีเยอะๆจังเลยนะคะ ความยิ่งใหญ่ของหัวใจของคุณเนี่ย คุณเป็นเหมือนบุคคลที่ เห็นแต่ความงดงามของจิตใจของคนอื่นน่ะ เป็นทั้งคนที่ให้อิสรภาพ ให้อิสระ ให้อิสระคือ ให้ ผู้คนเหล่านั้นนะคะใครก็ตามที่อยู่ใกล้คุณน่ะ เป็นอะไรก็ได้ ต่อให้เป็นศัตรูคุณก็สามารถมองด้วยความ เอื้ออาทรมองด้วยความอ่อนโยนมองด้วยความสุขอะ มองด้วยความสุขว่า คนบางคนเนาะเขาก็ ทำร้ายเราเขาคงจะทุกข์อยู่แหละเพราะถ้าเขาไม่ทุกข์อยู่อะ เขาก็คงไม่ทำแบบนี้มันมีความเข้าอกเข้าใจ คนอื่นเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะมาก มากนะคะมากชนิดที่ว่าแม้ว่าตัวเองจะเป็นผู้ที่ถูกกระทำอะ คุณยังพยายามมองให้ได้ให้เห็นว่าไอ้คนนั้นมันมีข้อดีอะไรยังไงอะ เหมือนแบบเขาทำตัวไม่ได้น่ารักเลยนะแต่คุณก็ยังสามารถมองเห็นความน่ารัก ในตัวในจิตใจของคนเหล่านั้นนะ ทำได้ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่เราไม่แปลกใจ ใน energy ทั่วไปอะ ชัยชนะมันอยู่ในหัวใจของคุณมาตั้งแต่ต้นนะคะคนที่ มีความมั่นคงทางใจในระดับเนี้ยเราไม่แปลกใจที่หัวใจของเขาจะดีงาม แล้วก็อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยความสุข ไม่น่าแปลกใจเลยไม่ว่าสิ่งนี้ค่ะคุณจะสร้างมันมาด้วยตัวเองหรือว่า เกิดจากสภาพแวดล้อมที่คุณเกิดนะคะคุณอาจจะเกิดในครอบครัวที่แบบมีความรักอบอุ่น หรือในชีวิตอะเคยได้รับความรักดีๆสักครั้งหนึ่งหรือแบบเกิดมาเป็นคนดีแบบนี้เลยก็มีนะคะแบบดีโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งแวดล้อม ที่จะหล่อหลอมให้คุณเป็นอะ เขาเรียกอะไรนะทองเนื้อกล้าวไหมอะไรประมาณนี้ไหมคือแบบดีด้วยตัวเองนะคะมันก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งหรือว่าเป็นเวอร์ชันที่เคยได้รับสิ่งดีๆมาก่อนในชีวิตแล้วก็จำได้จำแม่นแล้วก็อยากส่ง ส่งต่อความรู้สึกดีๆพวกนี้ค่ะให้กับคนอื่นด้วยเช่นกัน เหมือนคุณรู้ว่าคีย์ของความรักมันคือทุกสิ่งอะ โดยเฉพาะพวกคนที่ไม่น่ารักกับคุณเลยอะพวกเนี้ยสิ่งที่เขาขาดแคลนที่สุดนะก็คือความรัก เขาถึงทำตัวงอแงแบบเนี้ยเขาถึงอาละวาดแบบเนี้ยเพราะเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะต้องทำตัวแบบไหน แต่ เขาอาจจะไม่ได้รับการศึกษาที่ดีพอไม่ได้มีใครสอนไม่ได้มีใครบอกไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะ ก็เลยทำตามอารมณ์ ดิบดั้งเดิมของตัวเองไปว่า อาละวาดแบบนี้แหละเดี๋ยวก็ได้รับความสนใจ นะคะหรือว่าทำให้มันสะใจไปอย่างนั้นแหละทั้งๆที่ข้างในกำลังร้องไห้อยู่ สิ่งที่คุณทำคืออะไรรู้ไหมคะคุณเติมความรักลงไปในหัวใจของคนพวกนี้ ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะรับรู้หรือไม่ก็ตามนะคะคุณเหมือนเป็นฝนน่ะฝนที่หยดลงสู่พื้นดินโดยไม่เลือกว่าพื้นดินตรงเนี้ยเป็นอะไร จะเป็นทะเลทรายจะเป็น จังหวัดไหนอ่ะก็หล่นเนาะธรรมชาติไม่เลือกที่รักนะคะ คุณจะเป็นคนน่ารักคุณจะงอแงค่ะ ตื่นเช้ามาคุณหายใจเอาอากาศไปได้เสมอธรรมชาติไม่เคยเลือกว่าฉันจะให้เฉพาะคนที่น่ารักได้รับออกซิเจนเท่านั้นส่วนไอ้พวกไม่ดีให้มันตุยไปให้หมดอะไรอย่างเงี้ย เนาะมันเป็นความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติแบบนั้นตัวคุณก็มี nature ของธรรมชาติแบบนี้ติดมานะคะหรือว่าอยู่กับตัวคุณ เป็นคนที่ไม่เลือกที่รักมักที่ชังใช่ไหมประมาณนี้เนาะถ้าเราพูดคำไหนผิดแก้เราด้วยนะขออภัยนะคะ ภาษาไทยก็ไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษก็กระไรอยู่ ยังไงเนี่ยเรา คุณน่ะด้วยความที่คุณใส่ความรัก หรือว่าหย่อนเมล็ดพันธุ์แห่งความรักลงไปในหัวใจของผู้คนน่ะ มันทำให้ใครบางคนสามารถ หลุดออกมาจาก กรงแห่งความทุกข์ทนที่มันกักขังตัวเขาเอาไว้อะ เหมือนแบบ ลองนึกภาพเหมือนเด็กที่งอแงแล้วมีคุณแม่กอดเขาไว้แล้วบอกเขาว่า ไม่เป็นไรแม่อยู่ตรงนี้แม่รักหนูเสมอนะ เด็กมันจะค่อยๆซอฟลงนะเพราะที่เด็กงอแงคือเขากำลังเทสพ่อแม่อยู่ว่า รักไหมรักไหมนะคะแม่น่ารักแบบนี้ยังรักอยู่ไหม ประมาณนี้ บางคนจนโตเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันเป็นการงอแงอยู่ แต่เรารู้สึกว่า ด้วยดวงตาที่คุณปรารถนาดีกับผู้อื่นน่ะ มันทำให้เรื่องยากก็กลายเป็นเรื่องง่าย คุณสามารถหยุดความงอแงของใครหลายคนได้ด้วยหัวใจของคุณนะ ดวงเดียว เพียวๆเลย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายแค่หวังดีกับใครสักคน อยากเห็นเขามีความสุขขึ้นโดยเฉพาะในช่วงที่เขากำลังทุกข์ทรมาน นะคะเห็นได้ชัดว่ายิ่งเขาอาละวาดกับคนอื่นสักเท่าไหร่อ่ะ ตัวเขาก็ยิ่งทุกข์อยู่ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรนะคะ เราก็ อีกสิ่งหนึ่งที่คุณได้ทำเนาะก็คือการแบ่งปันความสุขที่คุณมีค่ะยิ่งชีวิตคุณ ยิ่งไปได้ดียิ่งไปได้ไกลอะ พลังอำนาจแห่งความสุขของคุณมันยิ่งชัด มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คุณสามารถ ขยายอัพสเกล ความสุข ให้มันใหญ่ให้มันสามารถครอบคลุม ให้มันสามารถขยายเขตไปไกลนะคะคือแบบ มันอาจจะเริ่มต้นที่ตัวคุณก่อนเนาะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ใจนะคะเป็น partner เป็นแฟนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัว คนในหมู่บ้านคนในอำเภอคนในจังหวัดอะไรแบบเนี้ย หัวใจของคนที่มีความสุขเพียงคนเดียวอะสามารถส่งต่อความสุขให้กับผู้คนได้เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านนะคะ มันมีอำนาจขนาดนั้นเลย แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่เรามองว่าน่ารักมากๆก็คือคุณไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบากเลยนะ ไม่ว่าชีวิตของคุณจะเจออะไรจะเจอกับคนแบบไหนคุณไม่เคยลดความดีในตัวเองเลย ไม่เคยคิดว่า จะต้องไปจัดการกับใครสักคนด้วยวิธีเดียวกันกับที่เขาทำแบบคุณ คือจริงๆปล่อยให้เวรกรรมทำงานหรือว่าธรรมชาติมันจัดการตัวมันเองอะจริงๆมันก็หนักพอแล้วเนาะฉะนั้นไม่ต้องไปแย่งงานธรรมชาติหรือว่า ไม่ต้องไป เพิ่มงานตัวเองให้เหนื่อยมากขึ้นเลย นะคะ แค่คุณแบบ เข้มแข็งมั่นคงในความดี ที่คุณทำอยู่ มันก็สามารถส่งพลังงานส่ง energy ไปได้ไกลมากแล้วเชื่อไหมบางทีไม่ต้องพูดอะไรมากคนที่เขาอยู่ใกล้เขาสัมผัสได้นะคนไหนเอาจริงคนไหนเอาไม่จริง คนไหนทีเล่นคนไหนแสดงอ่ะเขารู้นะคะว่าใครหวังดีกับเขาจริงๆแบบที่ไม่ได้ แอบแฝงผลประโยชน์อะไรอ่ะ มันรับรู้ถึงกันได้นะความบริสุทธิ์ความจริงใจความซื่อสัตย์ สิ่งเนี้ยมันอยู่ในตัวของคุณทั้งหมดเลย แล้วคนที่ ถ้าเขาสามารถมีบุญเนาะเปิดใจกับคุณได้อะค่ะ มันจะค่อยๆละลายพฤติกรรมของตัวเขาเองโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามโดยที่ไม่ต้องบังคับกันเลยนะคะเหมือนแบบ เราเห็นคนที่ทำดีอะจิตใจเราก็จะอ่อนโยนตามเราคลุกคลีอยู่กับ ที่กับคนที่เป็น ตัวอย่างที่ดีเนี่ยทำให้เรามีความสุขทำให้เราร่มเย็นนะคะ ใครจะไปอยากร้อนเนาะ เหมือนนึกสภาพเหมือน เวลาเราไปอยู่กับธรรมชาติอะค่ะ อยู่ที่น้ำตก ไปเดินป่า อยู่ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ย อากาศที่เย็น บรรยากาศที่ดีอะ มันก็ทำให้เรารู้สึกดี ตัวคุณก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ คุณคือ พลังงานของธรรมชาติรูปแบบหนึ่งที่ส่งต่อถึงกับ คนอื่น นะคะ ได้รับมาอีกทีนึง เราก็ส่งต่อไป มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร เราคิดว่า มันเหมือนกับการที่คุณก็เป็นตัวคุณของคุณเฉยๆนะ ไม่ได้พยายามจะทำอะไรนะ ไม่ได้พยายามที่จะเป็นคนดีหรือว่า พยายาม อยากได้หรือเรียกร้องอะไรอะค่ะ แต่ว่า ความเข้มแข็ง เหล่านี้ หรือสิ่งดีๆที่คุณทำอะ มันทำให้ใครบางคนที่เขาอาจจะเคยสูญเสียศรัทธากับเรื่องดีๆในชีวิตไปนานมากแล้วอะค่ะ กลับมาคิดวิเคราะห์ได้อีกสักครั้งหนึ่ง อย่างน้อยเหมือนต้องสะกิดใจได้มั่งอะ คือ ถ้าเขามาแบบไม่ดีกับคุณแต่คุณยังดียังน่ารักอยู่เหมือนเดิมอะ มันต้องเอ๊ะเอ๊ะในใจกันบ้างแล้วนะ มันต้องมีอะไรที่แบบ รู้สึกบ้างจะมากจะน้อยไม่ว่ากัน แต่อย่างน้อยเราเชื่อมั่นมากๆเลยว่าเขาจะรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ถึงความดีงามในหัวใจของคุณนะคะ คุณแทบจะไม่ได้ถือสาเลยนะ กับการที่มีใครเข้ามาแล้วทำให้ เกิดความวุ่นวายอะไรต่างๆ เหมือนคุณโฟกัสแค่เรื่องของตัวเองเฉยๆอะ สนใจในพลังงานของตัวเองใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดของคุณแบบเนี้ยเรื่อยๆธรรมดาเลย แต่คนที่อยู่ข้างนอกเหมือนเขา ซึมซับไปเอง ซึมซับไปเอง แล้วก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเอง นะคะ จะช้าเร็วก็ตาม คนไหนแบบ มีความทุกข์หนาหน่อยก็อาจจะต้องใช้เวลากับเขาสักหน่อย แต่ คุณไม่หนีไปไหนอยู่แล้วนี่ คุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้า ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของระยะเวลาค่ะ เชื่อมั่นได้เลยว่าคนที่เข้ามา จะร้ายแรงสักแค่ไหนอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆดีขึ้นเอง ตามลำดับถ้ายังมีบุญที่ดีอยู่นะ แต่ถ้ามีกรรม อาจจะมองไม่เห็นความดีที่คุณทำก็เป็นได้ แต่เราคิดว่า อันนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของจักรวาลที่เขาจะจัดแจงใครควรอยู่ในชีวิตคุณ ใครไม่ควรอยู่นะคะคนไหนดี คนไหนพลังงานใกล้ๆกันก็น่าจะได้อยู่ด้วยกัน คนไหน ให้โอกาสก็แล้ว ลองทบทวนก็แล้ว ทำดีก็แล้ว ยังไม่ใช่ อาจจะต้อง ถูกจักรวาลดีดออกไปก็เป็นไปได้นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ว่าคุณทำยังไง ให้ศัตรูลดกำลังลงไปค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ